สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายในเรื่องของโบรกเกอร์และแพลตฟอร์มในการลงทุนนะคะ ว่าเราจะใช้งานร่วมกันยังไงสำหรับมือใหม่ที่กำลังหาการลงทุนนะคะ หรือว่ามองหาการลงทุนในตลาด Forex หรือตลาดการลงทุนอื่นๆก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เราเนี่ยก็จะใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรกเราจะต้องมีโบรกเกอร์ที่เราจะใช้ในการลงทุนก่อนนะคะ และอันต่อมาก็คือเราจะต้องมีแพลตฟอร์มในการลงทุนว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มไหนในการเข้าซื้อขายนะคะ อธิบายง่ายๆนะคะโบรกเกอร์เนี่ยก็เหมือนตัวกลางในการลงทุนค่ะ ส่วนแพลตฟอร์มก็คือจะมีหน้าที่ที่เราเอาไว้ใช้เทรดดูกราฟ หรือเอาไว้ซื้อขายนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะใช้งานในแอปที่ชื่อว่า XOH Trader นะคะ ซึ่งแต่ละโบรกเกอร์นะคะก็จะมีการใช้แพลตฟอร์มที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเราเลือกจะลงทุนนะคะ แต่ก่อนที่จะมีการเข้าใช้งานแพลตฟอร์มนี้ได้จะต้องมีการเปิดบัญชีหรือว่าเปิดพอร์ตกับทางโบรกเกอร์ก่อนนะคะ อันดับแรก เราก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ที่เราจะสมัครก่อนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็จะมีโบรกเกอร์ที่น่าสนใจมากมาย ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเลือกใช้เป็นโบรกเกอร์นอกนะคะ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันจะเรียลไทม์แล้วก็ไวต่อสถานการณ์มากกว่า แต่ข้อเสียของโบรกเกอร์นอกคืออาจจะมีการถอนเงินที่ล่าช้าบ้างนะคะ เนื่องจากการ exchange จากต่างประเทศเข้ามารวมถึงค่าเงินที่ผันผวนในแต่ละวันนะคะ พอเราสมัครกับทางโบรกเกอร์เสร็จนะคะ เขาก็จะมีแพลตฟอร์มหรือว่าแอปเนี่ยให้เราได้ใช้เทรดเลยนะคะ อย่างตอนนี้ที่เราใช้ก็คือจะเป็นแอป XOH Trader ค่ะ อย่างตัวแอปนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ใช้เทรดหรือเอาไว้ใช้ในการซื้อขายนะคะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเขาก็จะมีคู่เทรดให้เราครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินต่างๆ ทอง น้ำมัน รวมถึงคริปโตด้วยนะคะ หรือสรุปง่ายๆนะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่กำลังจะลงทุน เราก็เลือกโบรกเกอร์ไว้ในใจหลังจากนั้นนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็สมัครกับทางโบรกเกอร์นั้นได้เลยค่ะ วิธีการสมัครก็คือจะเป็นการเชื่อมข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เข้าไปในโบรกเกอร์นั้นๆ และจะมีการฝากถอนนะคะ เงินลงทุนของเราไว้ในโบรกเกอร์นั้นด้วยนะคะ และหลังจากนั้นถ้าทางโบรกเกอร์เนี่ยเขามีข้อมูลรวมถึงเงินลงทุนของเราแล้วทางโบรกเกอร์นั้นนะคะ เขาก็จะมีการเชื่อมเงินลงทุนของเราเข้าไปในแอปเทรดที่ชื่อว่าแอป XOH ของเราโดยอัตโนมัติเลย และหลังจากนั้นนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็สามารถใช้แอปเทรดในการซื้อขายได้เลยผ่านแอปตัวนี้นะคะ การเทรดนะคะก็เปรียบเสมือนการเปรียบเทียบสกุลเงินของค่าเงินแต่ละประเทศนะคะ โดยที่ในแอปเนี่ยเขาก็จะมีให้อยู่แล้ว และเราก็สามารถทำกำไรได้จากทิศทางของกราฟที่วิ่งขึ้นและลงนะคะ พอเราทำกำไรได้แล้วเราก็สามารถแจ้งโบรกเกอร์ให้เขาทำการถอนเงินเข้ามาที่บัญชีตัวเราได้เลย เพียงแค่นี้ก็ถือว่าการลงทุนทำกำไรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครโบรกเกอร์นะคะ อย่างตอนนี้เราก็อยู่กับโบรกเกอร์วินเนอร์นะคะ อันดับแรกถ้าใครที่อยากจะสมัครใหม่นะคะ เขาก็จะมีโบนัสให้ของคนที่สมัครใหม่ หรือว่าเปิดบัญชีครั้งแรกกับทางโบรกนะคะ มีโบนัสให้เพิ่มอีก 30% ของยอดฝากนะคะ รวมถึงมีกลุ่มเรียนให้ฟรีด้วยตั้งแต่ครั้งแรกเลย และยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีกลุ่มพาเทรดโดยโค้ชมืออาชีพในทุกๆวันที่ตลาดเปิดด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การถอนเนี่ยก็สามารถถอนได้เยอะมากๆเลยสำหรับนักลงทุนรายใหญ่ก็สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยถอนได้เกือบล้านเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ โบรกนี้เขายังมี support นะคะ หรือว่าแอดมินคนไทยที่คอยให้คำแนะนำและคอยให้คำปรึกษารวมถึงแก้ไขปัญหาที่เราเจอด้วยนะคะ และแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะสมัครลงทุนหรืออยากจะเปิดพอร์ตแนะนำว่าติดต่อกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันกับข้อมูลดีๆสำหรับมือใหม่ในคลิปหน้าค่ะ